สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สู่ขู่สู่คน ผู้ติดตาม รัฐบาลของปู่ขุนอยู่ เมื่อนี้สิฟันโค้งสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องเด้อวันที่ ยี่สิบห้าฟันก้อนหลดเพราะว่า ย่านพี่น้องหาบ่ได้ฟันโค้งไปเลย เพราะว่าย่าน ย่านมันเต็มมันอันมันเต็มมันตันก้อนพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ กลัวเต็มกลัวตันก้อนก็เลยสิฟันให้เลยเนาะพี่น้องเนาะ โค้งสุดท้าย ฟันธงแล้ว บ่อยมาหลายคลิปแล้วหลายสุดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิฟันโค้งสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิเข้าไปเบิ่งโค้งสุดท้ายของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนกะ มื้อนี้กับวันที่ ยี่สิบห้าพี่น้อง วันที่ยี่สิบห้าตุลาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ตาขุนพารวยได้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เขามาเบิ่งมาเชียร์มา มาเชียร์มา จับมาหาลอตเตอรี่กันของ รัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อ ของวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกผู้คุณสิฟันโค้งสุดท้ายฟันธงแล้ว เพื่อย่านพี่น้องหา หาเทียดเก่งมาก่อนดังดังมา ดังมาก่อนเด้อพี่น้องสิ หาจับหาลอตเตอรี่ว่าได้ว่าท่านเนาะพี่น้องเนาะ เอาก่อนสิไปเบิ่งกะ มาเบิ่ง ของวันที่ สิบหกที่ผ่านมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะสิบหกตุลาที่ผ่านมาก่อน ปูจัดให้บน บนตั้งหากล่างตั้งหากมื้อนี้ปูที่จัดบนล่างน้ำกันเลยร่วมกันเลยบ่หลาย จัดอันเดียวกันเลยเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้อง บนล่างเอา จัดบนล่างเอาเด้อพี่น้องเด้อคันปูจัดแล้ว บนล่างของวันที่สิบหกกะจัดให้เลขเคียงเลขวิน จัดวิน ศูนย์ หนึ่งสาม หกเจ็ดพี่น้อง วิ่งหกวิ่งศูนย์ลูดหกลูดศูนย์ เข้าหกเนาะพี่น้องบนเนาะเป็นสี่หก จับคู่ของผู้ก็จับมาหนึ่งสามหนึ่งหก สามเจ็ด หกสามหกศูนย์ กลมหกศูนย์เลยนะพี่น้อง สามตัวกับแปดสามเจ็ด ศูนย์หนึ่งหก หนึ่งหกศูนย์ แปดหกสาม เก้าหนึ่งสาม ได้แต่ลูดพี่น้องได้ลูด หกพี่น้องเนาะได้วิ่งหก ลูดหกพี่น้อง แล้วก็ล่างก็มาวิ่งเก้าลูด ศูนย์ลูด ลูดเก้าลูดศูนย์พี่น้องจับคู่ก็มี สองศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดสาม ศูนย์แปดศูนย์ห้า ศูนย์เก้าพี่น้อง งวดนี้ก็ เลยสิมา แก้มือพี่น้องเอ้ยศูนย์ สิเอาศูนย์มาแก้มือละพี่น้อง ศูนย์มาหลุดมายังละพี่น้องเอ้า คันผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นก็เอา เอาเลขวินก่อนนะพี่น้องนะเลขวินก่อน เลขวินเลขเคียงกัน เลขเคียงเลขตั้งหลักเลขหมุนก่อนพี่น้องเนาะเอาไปวินกันเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเอาไปวิน เลขวิน เอาบ่เขียนวินกันเราเขียนเลขไปแล้วนะพี่น้องเนาะ ศูนย์ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีจักตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปวิ่นได้อพี่น้องเด้อไปมักจังไดก็วิ่นไปเลย แต่ปูสิฟันให้บัน ตัวได้จับคู่ให้ถือใจก็เอาบ่ถือใจก็จับเอาวิ่นวิ่นไปใหม่เด้อพี่น้องเด้อ วิ่นเป็นคู่ใหม่กันถือใจก็จัดเลย ที่ปูจับให้บ่ถือใจก็วิ่นเป็นคู่ใหม่ไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่เลขวิ่นพี่น้องนี่ใต้ล่างนี่เจ็ดตัวนี่ บ้านนี้สิเป็นเลข ของบนรางเด้อพี่น้องเด้อว่ามัน อยู่บ่บ่แยกบ้านนี้เอาบนรางไปเลยวิ่ง วิ่งตัวเดียว รอบที่แล้ว ให้บอกบ่มารอบนี้ปูเสียวมาแก้มือนี่กลุ่มเก่าพี่น้อง วิ่ง วิ่ง เดี๋ยวบัดพ่อกลมพ่อนั่นแหละจังเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะปูเสียวกลุ่มเก่ามาลง วิ่งศูนย์ ลูดเลยพี่น้อง ลูดทั้งบนทั้งล่างเลยตัวเดียว เดี๋ยวที่แล้วปูกัน นั่นกับศูนย์อยู่ ผูกศูนย์ไว้บ่มา งวดนี้เอากลับมาล้างแค้นนะพี่น้องเนาะ ก่อนสิเบิ่งจับคู่พี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง อันโค้งสุดท้ายเที่ยวก่อนกัน ศูนย์มาหลายก็อย่างอื่นแม่นว่า เที่ยวนี้ปู่ก็เอาศูนย์มาแก้แค้นคือเอามาตัวเดียวเลย เอามาแก้มือว่าแม่นมาแก้แค้นเอามาแก้มือเอาศูนย์มาแก้มือเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเบิ่ง เนี่ยเที่ยวก่อนฟันโค้งสุดท้าย ศูนย์ยืนจากลากยกกลมมีแต่ศูนย์แม่นว่า งวดนี้ก็เอาศูนย์มาคือเก่า ฟันศูนย์ตัวเดียวซ้ำพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ ตัวเก่งๆเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ ศูนย์มาล้านพี่น้อง เอาไปหาลอตเตอรี่มันสิหมดก่อนมันมันหมดไปอีกหามือหกมืออยู่พี่น้อง ลอตเตอรี่กำลังมาเนี่ย กำลังมาหลายเนาะ ผู้จับคู่เลย จับคู่ โอ้ย สีเอาสีแดงเขียนหน่อยให้ จับคู่ ศูนย์ สอง เขียนซาๆกันเลยเนาะพี่น้องบ่ต้องเฝ้าบ่มีผู้ใดมาหยาดดอก เอาเก่งๆคักๆหมดนี่ศูนย์สอง ศูนย์ สี่ ผู้เขียนลงไปแล้วเฝ้าไปหาเอาเด้อพี่น้องเด้อคนจะเอาหมดก่อนเด้อ คนจะเอาหมดก่อนคนจะเอาไปก่อน ศูนย์ หก ศูนย์หก ศูนย์หก แล้วก็ ศูนย์แปด ศูนย์แปด ศูนย์แปดแล้วก็มา ห้าศูนย์ แล้วก็มาเจ็ดศูนย์ ศูนย์คุ้มเด้อพี่น้องเด้อ ไผมักกะจัดไผคัดกะผ่านไป คันว่าปูเอาตักศูนย์มากกะหา จับเอาซุ่มว่าเป็นศูนย์นั่นใส่กันเอาก็ได้เด้อกลุ่มนั้น หาตัวนั่นจับใส่กันเอาก็ได้แต่ปูจับให้แต่ศูนย์อย่างเดียว สามตัวก็มี เมื่อกี้ครูดอกพี่น้อง จับให้มันเด้อพี่น้องเด้อขั้นให้อยู่ไปเลย สี่คู่ สามตัวก็มี สอง ศูนย์สามตัวพี่น้องหก หก ศูนย์ แปด เอาเขาไปไล่หกประตูเด้อพี่น้องเด้อ แต่ละชุดนี่ไล่หกประตูเลย หาลอตเตอรี่เลยหกกลับเลยพี่น้อง หาลอตเตอรี่หกกลับเด้อ แต่ละชุดนี่สามตัวนี่หาลอตเตอรี่หกกลับ แปด เจ็ด ศูนย์ หาจัดลอตเตอรี่หกกับ เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่คู่ ติดศูนย์หมดพี่น้องเลยศูนย์คุ้ม ไปบ่มักกะยาแต่ปูมัก รอบนี้ มักมาแต่รอบก่อนแล้วศูนย์ประกาศมาตลอด ปูขุนประกาศมาตลอดศูนย์ ประกาศมาเลยมาตลอดเลย ศูนย์ ประกาศมาตลอดเลย ว่าศูนย์ต้องมา แต่บ่มาเที่ยวก่อนมาเที่ยวนี้พี่น้อง เที่ยวนี้บ่รอดก็เลยบ่ตัดศูนย์จักตัว เอาศูนย์มาคุ้มเลยเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็ เสี่ยวตัวเก่งเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะ มักส่วนตัวของปู่ขุน ว่าจังใดล่ะ อยู่นี่ขอกลม หาคู่เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องที่ว่า โลกมักกะยา ขอกลมเป็นตัวกลมหาคู่ ตัดสินใจเอาเด้อพี่น้องเด้อคือปู่ตัดสินใจบ่ได้ ระวังหาคู่นี่ กลมหนึ่ง ขอกลมหาคู่ได้เลยพี่น้องเด้อ โลกมักจังหน่อย ปู่มักเป็นพิเศษก็กลมไปเลย คือมักเป็นพิเศษขอกลมเลย หกคู่กลมไปหาเอาพี่น้องกลมหาไปเลย กลมหาไปเลย บาโลกมากกะยา พี่น้องตัดเอา หาคู่นี้มาล้านหกคู่ก็มาได้คือกัน ศูนย์คุ้มพี่น้อง ศูนย์นาแลน ก็คือกลมศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์หก ศูนย์แปดเจ็ดศูนย์ ให้กลับนำในเด้อพี่น้องเด้ออย่ากลับว่าอย่ากลับเพื่อปล่อยมือก็แล้วแต่ แล้ววันนี้ก็ ตัวเก่งตัวเก่งอันนี้ก็ มดตัวโตพี่น้อง ให้พี่น้องหมุนหกหลักเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ หมุนหกหลักซะบ่กลม หมุนหกหลัก ลอตเตอรี่หาหกหลักเลยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ละชุดนี่หาหกหลัก เป็นตัวกลมหมดล่ะเป็นตัวเก่งหมดนี่ขีดสองนี่ เป็นตัวเก่งเป็นตัวนั่นหมด เป็นตัวเก่งเฮ้ยที่ฟันพิเศษอยู่เนาะ ฟันพิเศษให้พี่น้องนั่นก็เนาะพี่น้องเนาะ บ่ฟันบ่ฟัน เป็น ฟันเดี๋ยวพี่น้องก็สิสับสนแต่ว่าซี่กลมมัน คือฟันวัดแยกบ่ได้พี่น้อง อันนี้ก็บ่แยกคือกัน เลยบ่ฟัน สามตัวนี่จัดเลย จัดหกตัวไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ลงเบอร์ไลน์ก่อน หากจะมีผู้อยาก ไลน์มาถามมานั่นก็สิ เปิดอกเว้าให้ฟังแต่ว่าบ่เว้าหลายให้เบิ่ง YouTube ซะเกิน โทรมาถามเด็กสิว่าท่านบอกให้ลง กดไลค์กดแชร์ซะเกิน เบอร์ไลน์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์เก้าสาม สี่เก้าแปด สี่เก้า แปด สองสองสามแปด สอง สองสาม แปด เบอร์ไล่พี่น้องไล่ไล่ ผู้ขุน อ่ะพี่น้อง แคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อคือโค้งสุดท้ายฟันธงแล้วปู่ขุนฟันธงแล้ว จับศูนย์อันเดียว พี่น้องอยากเบิ่งสูตรบ่ สิเขียนให้เบิ่ง ก็สิจับศูนย์ ให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ปล่อยสูตรให้ไปจับกันเองนำ สูตรให้เบิ่ง ปล่อยเลขสูตรให้เบิ่งจำเอา เลขสุดสูตร เอาตัวนี้ล่ะลงให้พี่น้องเบิ่งก็สิมาศูนย์ที่มาของศูนย์เป็นจังได ที่มาของศูนย์มาแบบใด ตัดเอาพี่น้องจัดเอา นี่คือที่มาของเขา เบิ่งที่มาของเขานะพี่น้องนะ ม้วนนั้นพี่น้องก็จับเอา ที่มาของเขา ฟันเอาได้พี่น้องเด้อแล้วแต่ ไปฟันถือฟันบ่ถือแต่ปูฟันศูนย์ตัวเดียวแล้ว ที่มาของเขา ที่มาของเขาเบิ่งให้ดี ฟันให้เป็น จัดให้เบิ่งรอบเดียวได้พี่น้องได้รอบต่อไปว่าให้เบิ่ง ให้เบิ่งเฉพาะรอบนี้งวดนี้ ศูนย์ของเขาสิมาแบบนี้ละให้จับดีๆเสี้ยนทั้งหลายจับเบิ่ง ศูนย์สิมาจังสี่ ศูนย์ของเลข ตาม ขีดตามสี่ นี่ละคือของสูตร ที่เอาให้เบิ่งพี่น้องเอาบาดนี้ จัดให้เบิ่งกันดีๆแล้วนะเต็มๆแล้วนะแม่นว่า จัดให้เบิ่งเต็มตาเลยนี่คือสูตรมือนี่ สูตรวันที่หนึ่ง ฟันให้เบิ่งเลย เขียนให้พี่น้องเบิ่ง เต็มๆเลย คือสูตรของปู่ขุนฟันลงมาแล้ว เอาพี่น้อง ฟันโค้งสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ไผมักกะจัดไผขัดกะพาน ไผบ่มักกะเลขสูตรในหัน ที่เขียนไว้ซี่ ซี่ไขว้ไขว้กันไว้หันขีดสั้นขีดยาวกันอยู่นั่นเด้อเบิ่งเอา ให้เอาไปจับกันก็ได้ คือวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ของปู่ขุนฟันศูนย์ตัวเดียว นั่นละเบิ่งเอาไผเข้าใจก็จัดเอาไผบ่เข้าใจก็เบิ่งอยู่จังสันเบิ่งเอา สิบอกรอบเดียวเทียเดียวบ่บอกอีก สูตร วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก โค้งสุดท้ายฟันธง ของส่องตาขุนพารวยได้พี่น้องเด้อ ของปู่ขุน วิ่งศูนย์ลูดบนล่างเลยพี่น้องจับคู่จับวิน เด็กจับวินมีศูนย์มี สองมีสี่ มีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปด เลขจับคู่ ศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์แปด ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ สามตัว สองศูนย์หก หกศูนย์แปด แปดเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์ เลข ในสูตร จับเอา มีหกเก้าสอง เจ็ดสามศูนย์ แปดหนึ่งสี่จับซับสลับกันเอาคือปูขีดไขว้ไว้เด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องขันผู้ได้มักกะจัดผู้ได้คัดกะพาน ผู้ได้ประทับใจกะเสียให้เนี่ยกดยกโป้ให้หลายๆในเด้อ เลขสูตรจัง สี่ให้เบิ้งนี่แหละก็สิฟันศูนย์ตัวเดียวนี่แต่ว่ารอบต่อไปบ่ขีดให้เบิ้ง ให้เห็นทีเดียว ให้ เอาไปจับ ในกลุ่มนี้ ในสูตรนี่กล้วยไปกล้วยมาอยู่นี่ให้เบิ้งดีๆจับแม่นๆ ผู้ได้จับแม่นๆกะ ในนี่มาล้านพี่น้อง ตัวสำรองมาตัวเดียวอยู่ทางนอกแต่ก็มาได้คือกัน คือ ตัวนี้พี่น้องมาทางนอกก็มาได้เนี่ยบ่เขามู เนี่ย ในหมูมีเก่าตัวนี้เป็นตัวที่สิบ นี่แหละพี่น้องเอาไปคิดเอาไปอ่านเอาไปหา เอาไปจับไปจ่ายลอตเตอรี่ เลขหมุนเลขเวียนยังไงก็เบิ่งเอา เลขกลมปูก็ให้ซี่กลม ปูบ่ตัด ปล่อยตามกันไปเลยไปน้ำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไผมักกะจัดไผคัดกะพานไผมักกะ กดยกโป้ให้หลายๆนี่เด้อปูแสดงให้สุดๆแล้วให้เบิ่งคักๆแล้ว แล้วก็เปิดเบิ่ง บ่ต้อง ว่าเออตัวนี้ตัวนี้ บ่ต้องเกรงใจเลยสิจับตัวใดใส่ตัวใดอยู่ในสูตรมีแล้วนั่น ขีดไว้แล้วข้างล่างให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคน ลำลำเรื่อยๆจับ เลขให้แม่นๆเด้อพี่น้องเด้อที่นอกจากปูจับให้แล้วจับเอา จับให้แม่นให้ มันมันสกๆมันมันกันสุขุสุขคนอย่าเจ็บอย่าจนกันเงินนองทองไหล คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พอกันไหม รอบต่อไป วันที่สิบหก สวัสดี